สวัสดีครับคุณหนู ถึงเวลาดูกล้วยหอมจอมซนแล้วครับ
กล้วยหอมจอมซนเพิ่งได้รับพัสดุไปรษณีย์
สงสัยว่าอะไรอยู่ในห่อนี่นะ B2
มันอาจจะเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะจ๊ะ B1
ยิปปี้วันเกิดอีกแล้วเฮ้ย B2 B2 มันยังไม่ถึงวันเกิดเรานะใช่ไหม
อาจจะเอ้ย แล้วอะไรอยู่ในนี้ล่ะ
รู้แล้วก็ลองเปิดดูสิ B2 เปิดเลยเปิดเลย
จริงด้วยจริงด้วย B1 เปิดฉันว่านะคงเป็นเต็นท์ที่เราซื้อที่ร้านของหนูอ่ะ
โอ้ดีเลย เล่นตั้งแคมป์สนุกดีเหมือนกันนะ จริงไหมแต่ B2
ว่าไง B1
แล้วนายรู้ได้ไงว่านี่คือเต็นท์นะ
ก็มีรูปภาพเต็นท์อยู่บนกระดาษนี่ไงเล่า
แต่ว่า B2 มันดูไม่เห็นเหมือนรูปเลยสักนิดนึงอ่ะ
นี่เอ๊ะเราจะนอนในนั้นได้ยังไงอ่ะก็ไม่มีประตูอ่ะ
แล้วสาวพวกนี้เอาไว้ใช้สำหรับทำอะไร
แล้วเชือกพวกนี้ด้วยนะหนูให้ของเรามาเยอะแยะที่เราไม่ต้องการใช้กับเต็นท์นี่นะ
แล้วก็เต็นท์ที่เข้าไปข้างในไม่ได้อ่ะ
นั่นสิโอ้ยแย่เลยแบบนี้บางทีเต็นท์เนี่ยอาจจะใช้ได้เวลาตอนเราออกไปตั้งแคมป์ข้างนอกอ่ะ นายคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่นะ B2
ได้เวลาแคมปิ้งแล้ว
กล้วยหอมได้ชวนเพื่อนๆหมีเท็ดดี้มาตั้งแคมป์ด้วยกัน
เอ๊ะ
อ๋อ
ตรงนี้ดูเหมาะสำหรับตั้งแคมป์ดีเนาะ
ใช่
เราตั้งเต็นท์ได้เลยหรือยัง
เราควรออกไปหาฟืนกันดีมาก
เราควรรื้อกระเป๋าออกเลยไหมล่ะ
อย่า
เพิ่งเลย
มาเล่นเกมแคมปิ้งกันก่อนดีกว่า
ใช่แล้วเราต้องหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันก่อน
ดี อ้าว
นายว่าว่าวยังลอยอยู่หรือเปล่า B2
โอ้ยมันต้องลอยสูงมากๆแน่นอนเลยเพราะฉันมองไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ฉันสงสัยจังเลยว่าพวกปลาคิดหรือเปล่าว่าสาหร่ายนี่มีทั้งกลิ่นทั้งคันเลยอ่ะ
พร้อมหรือยังเอมี่
พร้อมแล้วมอร์แกน
นี่แน่โอ้ย
เร็วๆมอร์แกนลูกบอลหนีไปแล้ว
ทางนี้เอมี่
แล้ว
แล้ว
ไปไหน
ตอนนี้ว่าวต้องลอยสูงลิบเลยนะ B2
สูงมากๆเลยล่ะ B1 โอ้โหฉันมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย
หลังจากพวกเขาเล่นสนุกกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาเตรียมตั้งแคมป์เพื่อค้างคืนกันที่นี่
โอ้ยวิ่งไล่จับลูกบอลจนฉันหมดแรงเลย
เล่นเป็นเจ้าหญิงแห่งทะเลก็ทำให้ฉันหิวหิวเลยล่ะ
อย่างน้อยเราก็หาลูกบอลเจอก่อนที่พระอาทิตย์จะตกนะ
นี่ B1
B2 ว่าไง
นายเอาถุงนอนไปใส่ไว้ที่ไหนอะฉันหามันไม่เจอเลยอะ
เหรอฉันนึกว่านายเอาถุงนอนมาแล้วซะอีกนะ B2
โอ้โอ้
มีอะไรกันเหรอกล้วยหอม
เราลืมถุงนอนไว้ที่บ้านน่ะ
ตายจริงฉันนอนหลับในที่ที่ไม่อุ่นไม่ได้หรอกนะ
เสียใจด้วยเอมี่
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าฉันคงต้องกลับไปนอนที่อุ่นๆของฉันที่บ้านแล้วล่ะขอให้พวกเธอสนุกกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
B1 นายเอาไฟฉายกับไฟแคมปิ้งไปใส่ไว้ตรงไหนมันไม่ได้อยู่ในนี้
โอ้ยฉันนึกว่านายเอามาแล้วซะอีกนะ B2
ตายแล้ว
โอ้แย่แล้วพวกเธอไม่ได้เอาไฟฉายมาแล้วจะทำยังไงเวลามืดอ่ะ ฉันต้องเปิดไฟซะด้วยสิ
ขอโทษทีนะมอร์แกน
ไม่เป็นไรนะแต่ฉันคงต้องกลับไปนอนที่บ้านที่มีไฟสว่างนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราก็ยังสนุกกันเองได้นี่นาอาหารเย็นมีอะไรบ้างล่ะ
เค้กน้ำผึ้งกับเยลลี่สีเหลืองของโปรดเลย
B1
อะไรอีกล่ะ B2
นายเอาเค้กน้ำผึ้งกับเยลลี่สีเหลืองใส่ไว้ตรงไหนอ่ะ
ว้าว โอ้อีกแล้ว
นี่อย่าบอกฉันนะพวกเธอลืมเอาอาหารเย็น
ขอโทษด้วย ลูลู
ฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าไม่มีถุงนอนแล้วก็ไม่เดือดร้อนถ้าไม่มีไฟนะ แต่แคมปิ้งจะสนุกได้ยังไงถ้าเธอไม่มีอาหารอะไรให้กินเลย
เธอคงจะไม่กลับบ้านใช่ไหมจ๊ะลูลู
ฉันคงกลับบ้านดีกว่าB2บ๊ายบาย
โอ้ยอีกรายแล้ว
ไหนว่าเหลือเราแค่สองคนแล้วยังจะสนุกอยู่อีกไหมเนี่ยB2
ฉันว่าเราก็ยังสนุกได้นะจ๊ะB1
พระอาทิตย์ก็ตกแล้ว พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วจอมซนก็ยังเล่นแคมปิ้งไม่สนุกสักที
นายจำเสาที่มาพร้อมกับเต็นท์ได้ไหมB1
หมายถึงเสาที่เราทิ้งไว้ที่บ้านน่ะเหรอB2
ฉันว่านะตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเสานั้นมีไว้สำหรับทำอะไร
ทำอะไรเหรอB2
ฉันว่าเอาไว้สำหรับกางเต็นท์ไงแล้ว
นายว่าสนุกไหมตั้งแคมป์ที่นี่อ่ะB2
ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยB1
โอ้นายว่าหมีเท็ดดี้จะหนาวกันไหมนี่B2
คงไม่หรอกB1พวกเขาอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่นสบายกันแล้ว
แล้วนั่นว่าหมีเท็ดดี้กำลังนั่งอยู่ในที่มืดๆหรือเปล่า
ไม่หรอก B1พวกเขาอยู่ในบ้านที่มีไฟฟ้าใช้กัน
แล้วนายว่าหมีเท็ดดี้หิวบ้างหรือเปล่าB2
คงไม่หรอกนะB1นะพวกเขาอยู่ในบ้านที่มีอาหารโดยเฉพาะเค้กน้ำผึ้งกับเยลลี่สีเหลือง
แล้วนายว่าหมีเท็ดดี้กำลังเล่นสนุกกันอยู่หรือเปล่าB2
ก็คงอย่างนั้นแหละB1 นายคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่านะB1
ฉันกำลังคิดอยู่นะB2
ได้เวลาไปเยี่ยมเพื่อนแล้ว
ใครต้องการเยลลี่สีเหลืองบ้าง
ฉันด้วย ฉันว่าแคมปิ้งนี่สนุกดีเหมือนกันนะนายว่าไง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะB2
กล้วยหอมและหมีเท็ดดี้เล่นแคมปิ้งกันอย่างสนุกสนานที่ห้องนั่งเล่นของหมีเท็ดดี้นั่นเอง พวกเขามีทุกอย่างที่ต้องการเลยล่ะ
เรื่องราวสนุกๆของกล้วยหอมจอมซนยังมีอีกมาก ติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากอยาก นิดว่าดื่มนมเป็นประจำทำให้สุขภาพแข็งแรง และอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณหนู